สวัสดีครับวันนี้ผมก็รับทำคอท่อเหมือนเดิมนะครับคือเป็น PCX นะครับมาจากแถวๆสุขุมวิทนะครับผมนะ คืองานซ่อมคอท่อเนี่ยมันก็จะ ไม่ใช่ว่ามันจะรูด สักทีเดียวนะครับ นะแต่ผมพามาดูนะครับคืออันนี้ผมจะใส่ น็อตตัว ขนาดเดิมให้นะครับแต่ว่ามันจะเป็น ยาวขึ้นนะ มันมืดไปหน่อยนะครับคือน็อตคอท่อเนี่ยมัน ของเขามันหลุดหายไปหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ก็ มันก็จะแน่นๆหน่อยเหมือนมันจะหวานนะผมก็เลยใส่น็อตยาวให้2ตัวเลยนะ ตัวนี้เป็น PCX ตัวปี 2000 น่าจะ18นะครับเป็น18 19 20นี่แหละนะครับผม นะก็ใส่ให้แบบนี้นะ เพราะของเดิมมันสั้นนะครับ น็อตเดิมมันสั้นนะ ผมใส่น็อตให้เนี่ยก็จะมีน็อต2ขนาดเดียวกันนะครับแต่ว่ามันจะยาวกว่าแบบนี้นะ เนี่ย นะครับ คือซ่อมก็บางทีถ้ามันไม่รูดไม่หวานเกลียวยังใช้ได้อยู่เนี่ยผมก็จะอัด เบอร์เก่าให้นะครับแต่ว่าผมจะใส่กาวกันคายให้เรียบร้อยนะครับ นะ ตัวนี้นะด้านในนะครับ นี่ซ่อมคอท่อแบบนี้นะ นี่น็อตคอท่อนะครับมันเสียมันหวานนะครับหลายที่เขาไม่ได้รับทำกันนะครับแต่ว่าถ้าหากใครมีปัญหาก็แวะมาให้ผมทำได้นะครับผมนะ ก็บางทีติดต่อผมยากหน่อยนะบางทีผมไม่ค่อยว่างนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยก็มีหลายขนาดที่ผมทำไว้นะครับ ถ้าหากว่ามัน ใส่เบอร์เล็กเนี่ยไม่ได้ผมก็จะใส่เบอร์ใหญ่ แบบนี้นะ หรือจะใส่แบบนี้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแบบนี้นะแบบนี้เบอร์ใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับแบบนี้ก็มีหรือจะแบบเกลียวตลอดแบบนี้ก็มีนะครับนะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน็อต นี่นะครับเสายาว แข็งแรงนะครับอยู่แน่นอนนะครับผม นะ โอเคครับผมถ่ายเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมไม่ยาวเท่าไหร่นะครับซ่อมน๊อตคอท่อนะครับ